ใครกำลังหารถ Mercedes-Benz A-Class ปีใหม่ๆ ใช้งานอยู่นะครับ ผมห้ามพลาดทางนี้เลยกับเต็นท์รถคุณหญิง เพราะว่าตอนนี้เต็นท์รถคุณหญิงนะครับ มีให้ท่านเลือกชมเลือกช็อปนะครับ หลายคันเลย วันนี้ผมขอมาอัปเดตนะครับสต็อกรถ Benz A-Class ดีกว่าว่าเต็นท์รถคุณหญิงเนี่ยมี A-Class น่าใช้กี่คันนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ยตอนนี้ราคาแบบพิเศษมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อป้ายแดงนะครับ ตอนนี้ A-Class ที่คุณเห็นอยู่โฉมปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณซื้อป้ายแดงนะตอนนั้นนะครับอยู่ที่สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท ตอนนี้เนี่ยคุณประหยัดไปเป็นล้านได้เลยนะครับผมและราคาเท่าไหร่ตัวไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่า A-Class เนี่ยคือรถไซส์เล็กที่สุดของทาง Mercedes-Benz นะครับ เป็นรถรุ่น Entry Class ของทาง Mercedes-Benz เลยก็ว่าได้สำหรับใครที่กำลังคิดว่าเอ้ยเราอยากได้รถใหม่สักคันหนึ่งเราอยากได้รถเบนซ์ลองมาขับดูนะครับ ผมมองเลยว่า A-Class เนี่ยน่าสนใจจริงๆ มันคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าคุณจะได้ขับรถเบนซ์ในราคาเพียงล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง และรถเบนซ์นะครับสเปคของ A-Class เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แบบเฮ้ยมาเป็นตัวเริ่มต้นแล้วไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ ต้องบอกว่า A-Class นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับขุมกำลังขนาด สี่ สูบนะครับผม หนึ่งจุดสาม เทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้า และได้เกียร์นะครับเป็นเกียร์ เจ็ด จี ดี ซี ที ด้วยนะครับเป็นเกียร์ที่ขับสนุกมากๆ หนึ่ง เกียร์เลยด้วย และได้feeling ความเป็นเบนซ์แบบเต็มๆเลย แล้วก็ในเต็นท์รถคุณหญิงนะครับ ห้า คันที่อยู่ในสต็อกเรานะตอนนี้นะครับเป็นรุ่นตัวท็อปหมดเลยก็คือตัว AMG หมดเลยนั่นเองนะครับซึ่ง AMG หมดเลยเนี่ยแน่นอนนะครับคุณจะได้ชุดแต่งเป็นแบบ AMG รอบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ากระจังท้ายนะครับผมตัว Diamond Grille ข้างหน้าเอ่ยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวล้อแม็กที่เป็น AMG หมดเลยนะครับแล้วภายในนะครับคุณก็จะได้ทรงแบบสปอร์ตหมดเลย เพราะว่าในตัว A-Class นะครับแน่นอนว่าเป็น AMG แล้วเนี่ยข้างในเขาจะเน้นความเป็นสปอร์ตก็คือเขาจะใช้วัสดุที่เป็นวัสดุออกแนวสปอร์ตนะครับก็คือเป็นหนังผสมกับผ้านั่นเอง แล้วก็ใช้stitching สีแดงบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับตัวแอร์เองนะครับก็จะเป็นแอร์แบบทรงกลมนะครับผมเป็นทรงกลมแบบย้อนยุคผสมผสานระหว่างคลาสสิกแล้วก็ new gen นั่นเองดูค่อนข้างสวยงามแน่นอน แล้วก็โดยที่ว่าเขาเป็น AMG นะครับเขาก็จะได้จอแบบจอตัวเต็ม เป็นตัวยาวแบบเต็มๆเลยนะครับ ambient light ให้คุณปรับแบบสวยงามทั้งหมดเลยด้วยนะครับและทั้งหมดที่คุณเห็นนี้นะครับผมขอเริ่มจากคันขวามือผมสุดก่อนเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับจะเป็น Mercedes-Benz A-Class a200 AMG นะครับปี สองพันสิบแปด วิ่งมาหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง ไม่ผิดนะครับหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง คันนี้อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ต่อมาคันที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีดำให้คุณเลือกนะครับ คันนี้วิ่งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ได้ปีใหม่กว่าจะวิ่งอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน โลนะครับ ราคาเท่ากันครับ อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท มาใครไม่ชอบสีดำมาสีขาวกันต่อเลยดีกว่านะครับ สีขาวคันนี้นะครับ ปีใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ วิ่งมา สองหมื่น กว่าโล ราคานะครับหนึ่ง ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับและไม่พอนะครับถ้าคุณมาแล้วอยากจะเฮ้ยพาพ่อแม่พี่น้องป้าน้าอามาซื้อกันทีเดียวครบเซตเลยผมมีนี่สีขาวอีกคันหนึ่งนะครับคันที่สี่คันนี้นะครับจะเป็นปี สองพันยี่สิบ วิ่ง ห้าหมื่นห้าพัน โลนะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทและเอ๊ะถ้าเกิดพี่เห็นคลิปนี้แต่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้อยู่กรุงเทพพี่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยพี่เกียรติมาเอาจริงๆผมมีอีกคันหนึ่งนะครับอยู่สต็อกที่จังหวัดโคราชด้วยนะครับคันนั้นเป็นปี สองพันสิบเก้า วิ่ง สี่หมื่น กว่าโลนะครับสีขาวเหมือนกันอันนั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเช่นเดียวกันคือตอนนี้ใครที่กำลังหารถ A Class นะครับผมต้องบอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะครับผมมาหาที่เต็นท์รถคุณหญิงมีให้เลือกแทบจะทุกสีนะครับผมให้คุณเลือกไปใช้งานได้เลยและราคาอย่างที่ผมบอกนะครับจากป้ายแดง สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทตอนนี้ลดไปประมาณล้านหนึ่งแล้วนะครับเหลือเนี่ยส่วนมากจะเป็นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาททั้งหมดเลยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคุณได้ Mercedes-Benz ไมล์น้อยๆไปขับในราคาล้านกลางๆเท่านั้นนะครับก็ติดต่อมาที่ช่องทางเต็นท์รถคุณหญิงได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ไลน์แอดนะครับ Facebook นะครับ ไอ จี ติดต่อเข้ามาเลยใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถ Benz A Class หรือว่าการซื้อการผ่อนการดาวอะไรอย่างนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจะมีเซลล์คอยดูแลคุณตลอดเลยนะครับผมก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันแล้วใครคิดยังไงนะครับกับ A Class ก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันอันนี้จะเป็นสต็อกรถ A Class ที่เต็นท์รถคุณหญิงหา A Class ไม่ต้องไปหาที่ไหนมาหาที่เต็นท์รถคุณหญิงกันได้เลยนะครับเพราะว่าได้ทั้งไมล์น้อยๆได้ทั้งปีใหม่ๆนะครับแล้วแน่นอนนะครับรถที่เต็นท์คุณหญิงเราคัดสภาพมาให้หมดเราการันตีเรื่องชนพลิกคว่ำน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับคุณก็เลยสบายใจหายห่วงแน่นอนว่าซื้อรถมือสองคุณไม่โดนย้อมแมวจากเต็นท์รถคุณหญิงแน่นอนก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ